สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาหมดทุกท่านทุกคน มื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวสมจิตอีกเช่นเก่าเช่นเคย ทักทายสบายดีกันในยามบ่ายๆ พี่น้อง มื้อนี้สมจิตก็มาเลาะหาควายพี่น้อง ก็บ่ายๆ สมจิตก็เริ่มออกมาเลาะหาควาย อยากฮู้ว่าจุดมันอยู่จุดใดจุดใด พอค่ำๆ ไล่เมือมันจะง่ายพี่น้อง ถ้าเฮาออกมาค่ำ ย้านมันบ่เห็นควาย เพราะว่าถ้ามันบ่เห็นจะมันไปกินเครื่องของหรือพืชพันธุ์ธัญญาณของหมู่ บัดสิเสียเงินเสียคำเนาะพี่น้อง กะเฮามีสัตว์กะต้องรักษาเนาะพี่น้อง กะเป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้อง ถ้าว่าไผเคยเลี้ยงสัตว์อยู่บ้านนอกคอกนา อาจจะฮู้เนาะพี่น้อง เพราะว่ามันบ่คืออยู่ในเมืองหรือว่าอยู่ประเทศไทยเนาะ ส่วนหลายเพิ่นจะเลี้ยงอยู่ในฟาร์ม แต่สำหรับเขตบ้านบ่าวสมจิตละปล่อยไปตามธรรมชาติ มีแต่ตอนแลงไปไล่เอา หรือว่า 2-3 มื้อ บางเทื่อก็อาจจะเป็นครึ่งเดือนก็มีเนาะพี่น้อง ถ้ามันอยู่ไกลก็ไปเลาะๆๆ เบิ่งเนาะพี่น้อง เลี้ยงแบบนั้นสำหรับอยู่บ้านบ่าวสมจิต ทักทายสบายดีกันคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็อากาศค่อนข้างจะลมแล้วพี่น้อง เดือน 3 ก็เดือน 3 ค้อยแล้ว ลมวอยพัดล่วงแล้วเนาะพี่น้อง เป็นจั่งใดอากาศทางฝั่งไทยทางต่างประเทศ ก็ถือว่าสิ้นสุดเป็นที่เรียบร้อยเนาะ สำหรับบุญอันธาตุ บ่ว่าจะเป็นธาตุพนม ธาตุโฟนบ่ ธาตุศรีโคตรบอง หรือว่าธาตุวัดภูจำปาสักเนาะ ที่ว่าจัดพร้อมกัน ก็ถือว่าแขกไปไทยมาคือเก่าแหละพี่น้อง เบิ่งที่ภาพก็ถือว่าคึกคื้นม่วนซื่น บ่าวสมจิตก็ถือว่า โอ้โห พี่น้อง ยอมรับเลย ปีนี้บ่ได้ไปพี่น้อง ลูกชายยังน้อย ลูกชายก็ได้ 3-4 เดือนพี่น้อง สิเจ๊ะสิอุ้มไป บัดคนบัดแออัด ขึ้นไปขึ้นมาก็เลย โอ้ ยกเลิก ปีหน้าจั่งสิพาอันลูกชายไปว่ะ ปีนี้ถือว่าบือก่อน ปีนี้ว่า ให้เพิ่นลิ้นม่วนไปก่อนว่า ปีหน้าจั่งค่อยไปเนาะพี่น้อง ทักทายสบายดีกันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับวันนี้บ่าวสมจิตอยากมีแนวมานำเสนอเนาะพี่น้อง เป็นเรื่องราวดีๆ หั้นละ บ่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือว่าชาวกัมพูชาเนาะพี่น้อง ก็คือที่ท่านผู้ชมฮู้แล้วเนาะพี่น้องว่า ประเทศกัมพูชาหรือว่าเขมรเนาะพี่น้อง ก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่มีชายแดนติดกับ บ่ว่าจะเป็นลาว ไทย เวียดนามบ่ ก็ถือว่าเป็นบ้านพี่เมืองน้องหั้นแหละ ถือว่ามีขอบเขตชายแดนที่ยาวพอสมควร ระหว่างไทยกับอันกัมพูชาเนาะพี่น้อง สำหรับการเชื่อมต่อเนาะ เส้นทางรถไฟไทยกัมพูชา หว่างม่อๆ มานี้เนาะพี่น้อง ก็ทางฝั่งไทยเพิ่นก็ได้มอบหมอนเนาะพี่น้อง หมอนรองรางรถไฟหั้นแหละ ให้อัน แก่ชาวเขมรหรือว่าชาวกัมพูชาเนาะพี่น้อง บ่าวสมจิตเห็นก็ดีใจแทนพี่น้องชาวกัมพูชาเนาะพี่น้อง ถ้าว่าเปรียบเทียบเรื่องรางรถไฟหรือว่าเส้นทางรถไฟ ก็ประเทศไทยก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่ว่าติดอันดับต้นๆ บ่น้อยหน้าประเทศใดในอาเซียนแล้วเนาะพี่น้อง เพิ่นก็มีเป็นจำนวนหลาย ยินข่าวว่าเพิ่นอยากเปลี่ยนมอนรางรถไฟจาก 80 เซนติเมตร สิเอาโตเมตรหนึ่งมาใส่เนาะพี่น้อง ก็เฮ็ดให้โต 80 เซนติเมตรนี่ก็มอบให้ชาวกัมพูชาเอาไปนำใช้งานต่อเนาะพี่น้อง สำหรับการขนส่งมอนรถไฟเก่าที่ไทยบริจาคให้กัมพูชาเนาะพี่น้อง ขบวนซึ่งเป็นขบวนขนย้ายมอนคอนกรีตเก่าบริจาคให้ประเทศกัมพูชา ขบวนพิเศษที่ 2111 ขนมอนคอนกรีตเก่าอัครพรมแดนบ้านคลองลึก ปอยเปต กัมพูชา นำไปปรับปรุงทางรถไฟ ซึ่งเป็นการมอบแบบให้เปล่า ระหว่างรัฐต่อรัฐ นโยบายของรัฐบาล โดยการรถไฟแห่งประเทศไทยได้ทำการขนส่งด้วยรถไฟไปยังด่านพรมแดนบ้านคลองลึก แล้วตัดรางให้หัวลากจากกัมพูชาเข้ามาลากจากสถานีพรมแดนบ้านคลองลึกไปยังกัมพูชาต่อ ใจดีมีน้ำใจกับเพื่อนบ้าน ส่วนเพื่อนบ้านจะคิดอย่างไรไม่รู้ หวังว่าคงจะไม่แคมเปญของตนเองนะ สำหรับการเชื่อมต่อเส้นทางรถไฟระหว่างกัมพูชาและไทย ต่อยอดความร่วมมือระหว่างสองประเทศเป็นอย่างเป็นทางการในเมื่อวันที่ 26 มกราคม พ.ศ. 2566 จะเป็นเครือข่ายโลจิสติกส์ที่สำคัญในการเชื่อมต่ออาเซียนกับจีน ประธานสมาคมโลจิสติกส์กัมพูชาได้เปิดเผยถึงการเชื่อมต่อทางรถไฟระหว่างกัมพูชาและไทยเป็นสิ่งที่ประชาชนและภาคส่วนที่ขนส่งคอยมาอย่างยาวนาน ผ่านมาการคมนาคมและการขนส่งต้องใช้รถยนต์และรถบรรทุกเท่านั้นในการขนส่ง การขนส่งทางรถไฟนี้จะช่วยลดความเสียหายของถนน ลดต้นทุนการขนส่ง และยังทำให้ผู้ประกอบการได้กำไรมากขึ้น จากการลดต้นทุนขนส่งสินค้า การนำเข้าและการส่งออกระหว่างประเทศกัมพูชาและไทย ยังเป็นช่องทางในการส่งออกสินค้าของกัมพูชาผ่านไทยและลาวไปยังจีนอีกด้วย ซึ่งจะทำให้กัมพูชาค้าขายได้มากขึ้น ด้านประธานสมาคมผู้รับการจัดขนส่งสินค้าและซัพพลายเชนในกัมพูชาเปิดเผยว่าการขนส่งเส้นทางรถไฟราคาถูกกว่าการขนส่งทางรถบรรทุก ทั้งนี้จะช่วยให้ภาคการขนส่งลดต้นทุน การขนส่งจะประหยัดเวลาและยังเป็นการเพิ่มมูลค่าเศรษฐกิจของสองประเทศ กัมพูชาไทย รวมทั้งยังช่วยส่งเสริมกระแสการลงทุนของสองประเทศ เนื่องจากการเชื่อมต่อไม่เพียงแต่ขนส่งสินค้า แต่ยังขนส่งผู้โดยสารอีกด้วย ทางรถไฟสายกัมพูชาไทยนี้ตั้งอยู่สถานีรถไฟด่านพรมแดนบ้านคลองลุก อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว เป็นขบวนรถไฟขนส่งสินค้าระบบที่จะเดินทางจากประเทศไทยมายังกัมพูชา ในเส้นทางมาบตาพุด คลองลึก ปอยเปต พนมเปญ ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างบริษัทของกัมพูชาและบริษัทของไทย การเริ่มเชื่อมต่อทางรถไฟระหว่างกัมพูชาและไทยครั้งนี้จะเกิดความร่วมมือที่ดีของสองประเทศเพื่อการพัฒนาขนส่งสินค้าระบบรางให้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นสูง เพิ่มทางเลือกในการขนส่งสินค้าให้ผู้ประกอบการระหว่างไทยกัมพูชา ตลอดจนการเชื่อมโยงถึงประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคอาเซียน การขนส่งเส้นทางรถไฟคือเป็นทางเลือกอีกทางดีทางหนึ่งของผู้ประกอบการในอนาคตที่เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันการทางด้านประสิทธิภาพมากขึ้น ประหยัดเวลา ลดต้นทุนในการขนส่ง และยังช่วยส่งเสริมระบบขนส่งดิจิทัลให้มีประสิทธิภาพขึ้น ทันสมัยขึ้น ซึ่งเป็นประโยชน์ทั้งสองประเทศ โดยเฉพาะประเทศไทยที่สามารถส่งออกสินค้าไปยังกัมพูชาในปริมาณที่มากขึ้น ถ้าเทียบกับการขนส่งโดยรถบรรทุกใช้เวลานานและมีต้นทุนสูง เห็นแล้วก็ดีใจแทนพี่น้องชาวกัมพูชาหรือว่าชาวเขมรเนาะพี่น้อง ที่ว่ามีเพื่อนบ้านที่ดีแหละ มอบหมอนรถไฟให้กับเพิ่นไปปรับปรุงเนาะพี่น้อง ปรับปรุงเส้นทางรถไฟเก่าหั้นแหละ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเนาะพี่น้อง พี่น้องชาวไทย เพิ่นก็เป็นผู้มอบ กัมพูชาก็เป็นผู้รับ ก็บ่แตกต่างหยังกับชาวญี่ปุ่นเนาะพี่น้อง ที่มอบรถไฟหลายๆคันให้กับประเทศไทยเนาะพี่น้อง ถือว่าการมอบให้เป็นสิ่งที่ดีเนาะพี่น้อง บางเทื่อก็เฮาเหลือใช้ หรือว่าเฮาบ่จำเป็นที่จะใช้ของจุดๆนั้นแล้วเนาะ เฮาก็ไปบริจาคให้ประเทศอื่น ก็บ่ต่างหยังกับเครื่องของเครื่องใช้พี่น้อง คนที่หลายก็หลายแท้หลายว่า คนที่บ่มีก็เครื่องสินุ่งก็ยังบ่มีเนาะพี่น้อง เพราะว่าชีวิตมันบ่คือกันเนาะพี่น้อง ก็บ่แตกต่างหยังกับประเทศไทยปัจจุบันนี้พี่น้อง ก็ถือว่าบ่าวสมจิตก็เคยไปทำงานอยู่ฝั่งไทย ก็ได้เห็นเนาะพี่น้อง สำหรับเส้นทางรถไฟไทยอยู่ประเทศไทย ก็ถือว่าหลายแท้หลายว่า ขนาดอยู่ชานเมืองแถวสระบุรี โคราช ขึ้นมาอีสานนี่ โอ้โห พี่น้อง รถไฟเพิ่นก็บ่ได้น้อยปีนะ สร้างมาแต่โดนๆ แต่เพิ่นว่าแต่ ร.รัชกาลที่ 5 นั่นก็แม่นอันเส้นทางรถไฟเก่าๆเนาะ เส้นทางรถไฟใหม่อีกก็บ่แม่นง่ายพี่น้อง อยู่กรุงเทพฯ มีสายสีเหลือง มีสายสีส้ม มีสายสีแดง แล้วก็ล่าสุดคือปัจจุบันนี่ก็มีเส้นทางรถไฟไทยจีนเนาะ ถือว่าจีนเพิ่นกำลังเร่งก่อสร้าง ก็อาจจะใกล้สิสำเร็จม่อๆ นี้ เพราะว่าเส้นทางรถไฟลาวจีนก็ถือว่าเพิ่นสร้างสำเร็จ ก็ได้วิ่งขนส่งผู้โดยสารหรือว่าขนส่งสินค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็มีแต่เส้นทางรถไฟไทยจีนเนาะพี่น้อง ที่ว่ากำลังก่อสร้าง แล้วก็ โอ้ ยอมรับว่าอยู่ฝั่งไทยเนาะ นักวิศวกรเพิ่นเอาความแน่นอน ความละเอียดอ่อน แล้วก็หลีกเลี่ยงผลกระทบต่อประชาชนเนาะพี่น้อง ถือว่าถึงจะกระทบแต่ก็ให้กระทบที่น้อย น้อยสุดแล้วพี่น้อง แล้วก็บ่ให้เสียเปรียบเนาะพี่น้อง เท่าที่บ่าวสมจิตได้เบิ่งข่าว คือปัจจุบันนี้ก็มีข่าวออกมาว่าจีนเร่งให้ไทยเนาะพี่น้อง สร้างทางรถไฟให้มันแล้วทันกับกำหนดการเนาะพี่น้อง นั่นก็เป็นความหิมฮ้อนของทางอันชาวจีนเนาะพี่น้อง เพราะว่าเป้าหมายของเพิ่นก็บ่แม่นว่าจะหยุดอยู่ที่ไทยเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ลงไปเต็กแถวมาเล สิงคโปร์เนาะพี่น้อง เป็นเส้นทางสายไหม ไทยก็ฉวยโอกาสเนาะพี่น้อง เอาวิกฤตเป็นโอกาส ต่อรองหลายสิ่งหลายอย่างที่สมจิตได้เห็นก็ โอ้โห พี่น้อง ก็เป็นสิ่งที่ดีพี่น้อง สำหรับการบริจาค บ่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นบริจาคให้ไทยเนาะพี่น้อง ญี่ปุ่นก็ถือว่าเป็นประเทศหนึ่งที่ว่าพัฒนาแบบก้าวกระโดดอันดับต้นๆ ของโลกเนาะพี่น้อง รถไฟเพิ่นก็หลาย เพิ่นมีรถไฟเก่าเนาะพี่น้อง รถไฟที่เพิ่นคิดว่าจะเปลี่ยนแล้วเนาะพี่น้อง เพิ่นก็มอบให้ไทย เพราะว่าไทยกับญี่ปุ่นก็ถือว่าเพิ่นก็สร้างความดีกันมาหลายเนาะพี่น้อง การช่วยเหลือซึ่งกันและกันหลายๆ อย่าง เพิ่นก็มอบให้จนว่า โอ้ หลายประเทศในอาเซียนนั่นก็จนอิจฉาเนาะพี่น้อง ต่างประเทศไปขอซื้อเพิ่นก็บ่ขาย แต่ว่าเพิ่นให้ประเทศไทยแบบฟรีๆ ประเทศไทยก็มอบให้กัมพูชา ก็อาจจะมีความรู้สึกเหมือนกับญี่ปุ่นมอบให้ไทยเนาะพี่น้อง สำหรับบ่าวสมจิตก็คือว่าเนาะพี่น้อง สิ่งที่มีหมู่มอบให้ด้วยความเต็มใจนี่ก็ เฮาก็อาจจะจื่อแล้วก็บ่ลืมบุญคุณเนาะพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นไผคือกันเนาะพี่น้อง ถึงว่าบ้านเพิ่นจะมีหลาย เพิ่นเหลือใช้ แต่ว่าสำหรับบ้านเฮายังบ่มีก็ถือว่าเป็นสิ่งที่อันประเสริฐแล้วพี่น้อง ก็คืออยู่บ้านบ่าวสมจิตแหละ ก็หามีแต่เส้นทางรถไฟลาวจีนนี่ เส้นทางรถไฟหลายคืออยู่ฝั่งไทยก็บ่มี แถวต่างแขวงก็ถือว่ายังใช้รถบรรทุกในการขนส่ง ก็คือเพิ่นว่าแหละ การใช้รถบรรทุกในการขนส่งมันก็เฮ็ดให้ถนนเป่เพเนาะพี่น้อง เพราะว่าการบรรทุกสินค้านี่ก็บางเทื่อมันก็อาจจะหนักเกินที่เพิ่นกำหนดไว้ ถ้าว่าเฮามีเส้นทางรถไฟเป็นทางเสริมเนาะพี่น้อง อาจจะเป็นทางหลักก็เป็นไปได้เนาะพี่น้อง ในการขนส่ง บ่ว่าจะเป็นสินค้าหรือผู้โดยสาร ก็ลดการสัญจรให้เบาบาง แล้วก็บ่ให้มันมีความแออัดเกินไปเนาะพี่น้อง เพราะว่าอยู่เขตบ้านบ่าวสมจิต อยู่เส้นทางเลขที่ 13 ใต้นี่ก็ถือว่าแออัดพอสมควรแล้วปัจจุบัน เพราะว่า นับมื้อนับหลายเนาะ รถเนาะ ไผกะแสวงหารถ ไผก็ได้ ไผก็อยากได้รถเอามาใช้เนาะพี่น้อง มีคันหนึ่งบ่อยากได้สองคัน มีครอบครัวละคัน บัดมีลูกมีหลานมีหยัง ไผมีเงินมีฐานะดีก็อยากซื้อ ซื้อ ซื้อ เอาไปมาไปคนละคันแหละ แฮ่งเฮ็ดให้ทาง บัดทางปัจจุบันนี้ยังเป็นทางสองเลนเนาะ เพิ่นกำลังก่อสร้าง ก็เฮ็ดให้ โอ้ การก่อสร้างบ่ทันกับการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจแล้ว เพราะว่าคนซื้อบ่ซื้อทุกมื้อเนาะ เพราะการก่อสร้างบัดมันก็อิงตามงบประมาณที่ลงมาจึงได้สร้างได้เนาะพี่น้อง มันก็มีความแตกต่างกัน ก็ถือว่าดีใจนำพี่น้องชาวกัมพูชาเนาะพี่น้อง ที่ว่าคนไทยใจดีมอบหมอนรถไฟให้ไปปรับปรุงก่อสร้างเส้นทางรถไฟอยู่บ้านเพิ่นเนาะพี่น้อง ก็ถือว่าประเทศไทยก็เป็นอีกประเทศหนึ่งเนาะ ที่ว่าชอบมอบเครื่องของให้ประเทศเพื่อนบ้าน แล้วก็ที่เพิ่นช่วยเหลือได้เพิ่นก็ช่วยเหลือเนาะพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นอยู่กัมพูชา สำหรับอยู่ลาวนี่ก็ถือว่ามีหลายอย่างที่เพิ่นมาช่วยเหลือเนาะพี่น้อง ก็คนลาวหลายๆคนก็ยังเห็นเนาะ คุณงามความดีของเพิ่น ก็ถือว่าบ่าวสมจิตก็บ่มีหยังหลายเนาะ ขออวยชัยพรให้ FC ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาชม เป็นกำลังใจให้บ่าวสมจิตให้มีสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรง ประสบผลสำเร็จพี่น้อง รักษาสุขภาพกันเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าตอนนี้ก็อากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะพี่น้อง PM 2.5 ก็กำลังมาพี่น้องเอ้ย ใครแน่แต่ว่าช่วงนี้มันก็ลมเดือน 3 คอย มันก็ค่อนข้างจะลม แต่ก็บ่หนาวปีนี้ ปีนี้ปีผ่านมา โอ้โห น้อง หนาวได้เดือน 3 หนาว ปีนี้ โอ้ บ่หนาวพี่น้อง หรือว่ามันสิฮ้อนไปเต็กบ่ หรือว่ายังสิหนาวบ่ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดี